ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามเงา ขอนำเสนอผลงานที่ประสบความสำเร็จ Best Practice การส่งเสริมการฝึกอาชีพที่มีความเป็นเลิศ ผลิตภัณฑ์จากการทำกระเป๋าจากเส้นพลาสติก ในอดีตการทำจักสานงานหัตถกรรมพื้นบ้านอำเภอสามเงา มีมาพร้อมกับการเกิดชุมชน เนื่องจากชาวบ้านจะจักสานเครื่องใช้ในครัวเรือน เครื่องมือจับสัตว์น้ำ และเครื่องใช้ในการประกอบอาชีพ เช่น ตะกร้า กระจาด กระด้ง และกระบุง เป็นต้น แต่เดิมเครื่องจักสานทำเพียงเพื่อใช้ในครัวเรือนเท่านั้น ต่อมาก็พึ่งพาการแลกเปลี่ยนกับสินค้าตัวอื่น เนื่องจากชุมชนอยู่ใกล้ตลาด จึงมีการนำผลผลิตในครัวเรือนออกมาสู่ระบบการขาย จนถึงปัจจุบันได้มีการพัฒนาฝีมือและรูปแบบขึ้นตามลำดับ จึงทำให้เครื่องจักสานแปลกตาสวยงาม ศูนย์การเรียนรู้ตำบลสามเงาได้เล็งเห็นว่ากลุ่มจักสานกระเป๋าบ้านท่าปุยเป็นกลุ่มที่มีการจักสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติกที่มีฝีมือ ประณีตสวยงาม จึงได้เข้าไปส่งเสริมอาชีพและจัดตั้งศูนย์ฝึกอาชีพการทำกระเป๋าจากเส้นพลาสติกเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในด้านจักสาน จัดกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้รูปแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง จากการเข้าไปสนับสนุนพัฒนาด้านการฝึกอาชีพในพื้นที่ของตำบลสามเงา ทำให้ประชาชนในพื้นที่มีความรู้ มีทักษะในการพัฒนารูปแบบจักสานที่ดีขึ้น โดยไม่ทิ้งความรู้และภูมิปัญญาเดิมของท้องถิ่น แสดงถึงวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นได้ โดยการออกแบบผสมผสานระหว่างยุคสมัย รูปแบบผลิตภัณฑ์ทันสมัย สวยงาม มีเอกลักษณ์ของท้องถิ่นเดิม การติดตามผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ ทำให้เกิดผลที่ได้รับ การดำเนินกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตร การทำกระเป๋าจากเส้นพลาสติก ทำให้กระเป๋ามีรูปแบบที่ทันสมัย น่าสนใจ มีประโยชน์ ใช้สอยที่หลากหลาย เกิดความต้องการขึ้นของลูกค้า ทำให้ประชาชนมีรายได้เสริมในครัวเรือน ผู้เรียนได้ตระหนักถึงการอนุรักษ์และพัฒนาอาชีพเดิมให้มีคุณค่าอยู่เสมอ เกิดการรวมกลุ่มและสร้างเครือข่ายเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ทำให้เกิดกลุ่มอาชีพเพิ่มขึ้นในชุมชน ลดอัตราการว่างงานและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การเผยแพร่ผลงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามเงา มีการเผยแพร่ผลิตภัณฑ์จากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนการทำกระเป๋าจากเส้นพลาสติกที่หลากหลายช่องทางทั้งในระบบออนไลน์และออนไซต์ โดยจัดแสดงผลิตภัณฑ์ประชาสัมพันธ์ สะดวกต่อการพบเห็น รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ผลิตภัณฑ์การทำกระเป๋าจากเส้นพลาสติก ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามเงา ได้รับคัดเลือกให้เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าบริการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามเงา ประจำปีงบประมาณ 2566 จากการดำเนินงานกิจกรรมที่ประสบผลสำเร็จในการพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามเงา ทำให้มีหลายหน่วยงานมีความสนใจแลกเปลี่ยนเรียนรู้งานอาชีพ ด้านการจักสานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามเงา การนำผลงาน Best Practice ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามเงาในครั้งนี้ มีความภาคภูมิใจที่ได้เข้าไปส่งเสริม และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ เพิ่มขีดความสามารถให้กับประชาชนได้มีอาชีพ สามารถสร้างรายได้ที่มั่นคง อีกทั้งยังสืบทอดภูมิปัญญาและเอกลักษณ์ของท้องถิ่นให้ยังคงอยู่และเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้สนใจต่อไป